เป็นเทวดา ชั้นกามภพ ก็ เท่ากับเศษดินปลายเล็บ ที่ติด ปลายเล็บ นิ้วมือของพุทธองค์นะครับ ซึ่งอันนี้ จะเกี่ยวกับ ภพหรือผืนนาเลวนะครับ ส่วนผืนนาปานกลาง หรือผืนนา สูงนะครับหรือผืนนาดีนะครับ ผืนนาปานกลางนั่นก็คือ เทวดาที่มีรูป นะครับ อันนั้นก็คือ ผู้ ที่ได้ปฏิบัติ ทำภาวนาอานาปานสติ นะครับ ก็คือ ปฏิบัติ มรรคข้อที่7ของมรรคที่มีองค์8ก็คือสัมมาสติ นะครับ สติก็ชี้มาที่สัตว์ดูลมหายใจเข้าออก นะครับ แล้วพัฒนาขึ้น เป็นสัมมาสมาธิ และตาย ในระหว่างฌานหนึ่งถึงฌานสี่นะครับ คือขันธ์ห้า นะครับพังขันธ์ห้า ถึงแก่ความตาย นะครับ ก็จะได้ ไปอุบัติ นะครับ ใน สวรรค์ หรือ ไปเป็นเทวดา ที่มีรูป นะครับ ส่วน ชั้นผืนนาดี นะครับ ก็ ปฏิบัติ ถึงอรูปสัญญา นะครับ อะ ก็คือไม่รูปก็ในที่นี้ก็ดินน้ำไฟลมในที่นี้ที่ใช้ลมในการปฏิบัติลมก็คือกายในกาย นะครับ ลมดับตั้งแต่สิ้นสุด จตุฌานแล้วนะครับ และตายในระหว่างอรูปสัญญา ซึ่งอรูปสัญญา ที่ 5 นั่นก็คืออากาสา ที่ 6 ก็วิญญาณ ที่ 7 ก็อากินจา ที่ 8 ก็เนวะ และกนาวะสัญญา ที่ 9 ก็คือสัญญาเวทยิกนิโรธ ถ้าตายในระหว่างที่กล่าวนี้นะครับ ก็จะไปอุบัติเป็นเทวดาที่ไม่มีรูปนะครับ อันนี้คือคำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ของพุทธองค์นะครับ อันนี้เป็นสัจธรรมความเป็นจริงนะครับ ที่อยู่ในสมุทัยหรือ